ครับผมก็มาดูกันต่อนะครับ อีก หนึ่งคลิปนะครับพอดี รีวิวไม่จบนะครับ ก็เตรียมส่งลูกค้านะครับอำเภอนางรองครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เครื่องTF ยันมา105 NL นะครับ ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียรับประกัน 2 ปีนะครับ แล้วก็หางตานกนะครับ NT 141นะครับผมไถเร็วไถเบานะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ จัดส่งขึ้นเตรียมขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ รถ6ล้อใหญ่นะครับนี่ รถ6ล้อใหญ่นะครับ41ก็ ขนาดวงล้อก็30นิ้วนะครับ วงล้อ30นิ้วใหญ่ครับเล็บล้อ5นะครับ141 4เกียร์นะครับ4เกียร์3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังครับผม นี่นะครับ มีบังโคลนแถมให้ด้วยนะครับบังโคลนหลัง เนี่ยสองชุดนะครับ ไอ้1ชุดนะครับ1คู่ นี่ครับเป็นรุ่น4เกียร์นะครับ รวมเกียร์หลังเกียร์ถอยหลังด้วยก็1เกียร์เดินหน้าไอ้3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็สายพาน3เส้นนะครับ มูเล่ก็3ร่องครับ มูเล่ติดกับเครื่องนี่ใส่หน้า4ครึ่งนะครับ ขนาด4ครึ่ง แล้วก็เป็นเตะล่างนะครับมาจากโรงงานนะครับเตะล่าง ลูกค้าก็ซื้อ นี่นะครับชุดขุบ ตีดินนะครับ เอาไปย่ำนานะครับเนี่ย ขุบตีดินย่ำนา รุ่นนี้หน้ากว้าง2เมตรนะครับลูกค้าเอา2เมตรเลยนะครับ ขนาดความกว้าง2เมตรนะครับผม เป็นสกีนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ทางร้านก็จะมีขนาด1เมตร60นะครับ1เมตร60แล้วก็ มี ขนาด2เมตรนะครับ มีอยู่2รุ่นนะครับ ทุกแค่ แล้วก็ชุดหางก็จะแถมตัวค้ำยันนะครับตัวค้ำหางไว้ด้วยนะครับหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ ประมาณ น่าจะแสนกว่าอยู่มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับราคาต้องโทรมาสอบถามนะครับจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าเฮียเป็นคนขายนะครับ นี่ครับรถ6ล้อใหญ่นะครับเนี่ย ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ทางร้านมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทาง ร้านเราก็อยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ